ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ จะพามาทำห่อหมกค่ะ ห่อหมกที่เราจะทำวันนี้นะคะ ก็ห่อหมกบ้านๆเลยค่ะ วัตถุดิบก็เท่าที่หาได้ค่ะ ก็จะเป็นหน่อไม้อัดถุงนะคะ อันนี้เราทำไว้เมื่อก่อนคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะเหลือประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีปลาดุกค่ะ ใบยะนาง เดี๋ยวเราจะนำมาต้มใส่กับหน่อไม้นะคะ แล้วก็ปลาร้าค่ะ อันนี้ปลาร้าเราทำเองนะคะ ก็พริกนะคะโขลกเรียบร้อยแล้วค่ะ ผงปรุงรส แล้วก็ ข้าวเหนียวนะคะ แช่น้ำไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปโขลกค่ะ อันนี้ก็เป็นใบแมงลักนะคะ ต้นหอมค่ะ อันนี้เป็นใบผงชูรสนะคะ ที่เราปลูกไว้หลังบ้านค่ะ แล้วก็จะมีกระหล่ำนะคะสองหัวค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะนำใบยะนางนะคะ กับ หน่อไม้นะคะ ไปต้มก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำหัวกระหล่ำนะคะ มาคว้านข้างในออกค่ะ เราจะคว้านให้เหลือประมาณนี้นะคะ ก่อนที่เราจะนำมาคว้านนะคะ ให้เพื่อนๆล้างให้สะอาดก่อนค่ะ ล้างหลายๆน้ำเลยนะคะ เพราะว่าข้างในอาจจะมีสารพิษ ปนเปื้อนมาก็ได้นะคะ เพราะว่าเราล้างไม่ทั่วถึงนะคะ แล้วก็คว้านค่ะ ใช้มีดนะคะ คว้านไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็แกะออกนะคะ ก็จะ ที่เหลือก็เก็บไว้ผัดได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ หน่อไม้ที่เรานำไปต้มใส่ใบยะนางนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ใส่ผงปรุงรสลงไปเลยค่ะ น้ำปลาร้านะคะ ใส่พริกแกงที่เราโขลกไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราก็ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ ข้าวเหนียวนะคะ โขลกเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบ ข้าวเหนียวก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเราก็สามารถชิมได้นะคะเพราะว่า ปลาร้าเราก็ทำเองนะคะก็ปลอดภัย ระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ชิมได้ค่ะ พอเราได้รสชาติที่เราต้องการแล้วค่ะก็จะนำปลาดุกนะคะลงไปคลุกเลยค่ะอันนี้ปลาดุกเราก็หมักเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลย ต่อไปนะคะเราก็จะนำใบชูรสนะคะลงไปรองเลยค่ะ ก็ใส่แทนใบยอได้นะคะ เราก็จะนำปลาดุกลงไปค่ะปลาดุกจะสุกยากหน่อยนะคะแล้วก็จะนำ ลงไปไว้ข้างล่างเลยค่ะ ก็จะใส่ประมาณสองชิ้นนะคะ ตามด้วยหน่อไม้ค่ะ แล้วก็ ราดน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยต้นหอมค่ะ ใบแมงลักค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนำไปนึ่งได้เลยค่ะ ห่อหมกของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ